ถ้ามันยิ้มให้คุณเมื่อไหร่อ่ะเตรียมตัวตายได้เลย คลิปนี้นะครับกูจะมาดูตัวอย่างเรื่อง Smile สอง นะครับ คือเราก็ได้ดูภาคหนึ่งแล้วนะ รู้สึกว่าเออเป็นหนังที่มีไอเดียที่ดีนะ คือภาคหนึ่งเนี่ยเหมือนนางเอกจะเป็นหมอจิตเวชนะ แล้วก็จะมีคนไข้มานั่งคุยด้วยอะไรเงี้ย เหมือนเขาก็เล่าว่าเขาเห็นอะไรบางอย่างนะ แล้วก็จู่ๆเนี่ยก็ทำการแอะตัวเองต่อหน้านางเอกนะ แล้วก็ก่อนตายเนี่ยเธอก็ยิ้มให้นางเอก แล้วนางเอกเนี่ยก็ได้รับคำสาปต่อจากคนคนนั้นมานะทุกคน ก็คือจะเห็นผีตัวเนี้ยทุกๆที่ที่ไปเลย แล้วมันก็จะแบบเหมือนสิงร่างหรือว่าเปลี่ยนร่างไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย เป็นคนนู้นคนนี้แล้วก็ยิ้มให้ คือเอาจริงๆหลอนนะทุกคน ใช้ชีวิตแบบไม่สงบเลยอะเหมือนแบบเป็นโรคประสาทอะเออ get ปะแล้วคนอื่นเนี่ยเขาก็จะคิดว่าตัวนางเอกเป็นบ้า เพราะว่าเขาก็ไม่ได้เห็นในสิ่งที่นางเอกเห็นอะไรเงี้ย ซึ่งเอาจริงๆอะมันเป็นผีที่ไม่รู้จะปราบยังไงเลยทุกคน ถ้าใครดูภาคหนึ่งแล้วก็จะยังงงอยู่ใช่ไหมว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ ยิ่งฉากจบอะคือแบบ what คืออะไร แล้วตอนนี้นะครับเขาก็มีภาคสองแล้วนะ ก็ใครที่ยังไม่ได้ดูตัวอย่างนะครับ ก็ดูไปพร้อมกันเลยนะครับ
I need you to listen to me. Something really bad happened. You remember Louis Fergoli?
From high school?
I went to his apartment. But when I showed up, Louis?
อันนี้นางเอกนะทุกคน No, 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 get away from me!
He was smiling at me.
คนนี้ติดคำสาปแน่นอน เนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ยก่อนตายก็จะยิ้มให้ทุกคน
Ladies and gentlemen,
แล้วนางเอกก็จะติดคำสาป
Sky Riley. You are in the middle of a big world tour.
You okay?
I keep seeing this face everywhere.
แล้วคือซวยเลยอะเป็นนักร้องแล้วก็ต้องเป็นอาชีพที่เจอคนเยอะอะ
Thing is a parasite. You witnessed a death. Now it's latched onto you.
nine one one, what's your emergency?
I've traced a string of deaths to you. Nobody has survived longer than a week.
โอ้
Sky, pull it together
มาเป็นกองทัพเลยเมื่อกี้ โอ้ ย
and get back out there.
No, I will not let this thing use me.
คืออะไรตบ หน้าตัวเองจนเลือด ออกเหรอ
How do we stop it?
We need to kill you first.
What? We have to end it! No matter what!
คืออยากรู้ว่าภาคนี้มันจะสู้กับผียังไงอะ
I am! I need to stop it, but I don't know how.
โอ้อ๋อ จบแล้วทุกคนก็พอเดาได้ว่าการดำเนินเรื่องน่าจะคล้ายๆภาคหนึ่งแหละทุกคน แต่ว่าอันเนี้ยคือเหมือนสถานการณ์มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนอาชีพอะไรอย่างเงี้ยของตัวละครหลัก แล้วมันเล่นกับความกดดันว่าคือนางเอกอะทำอาชีพที่ต้องเจอคนเยอะมากๆ แล้วแบบไม่รู้เลยว่ามันจะโผล่มาตอนที่แบบเล่นคอนเสิร์ตอยู่หรืออะไรเงี้ย ซึ่งเราชอบจุดนี้มาก คิดมาดีว่าแบบพอเป็นอาชีพนักร้องอะ get ว่าพอเราต้องแสดงอยู่บนเวทีอะไรเงี้ย ต้องเจอผีตัวเนี้ยมายิ้มใส่มาทำอะไรน่ากลัวน่ากลัวใส่ให้เราเหมือนหลอนอะไรเงี้ย เออมันจะเป็นยังไง เออรู้สึกว่าน่าสนใจ คือก็คาดหวังนะว่าภาคนี้เนี่ยจะเห็นวิธีการปราบผีตัวนี้ยังไง ซึ่งแบบภาคแรกเนี่ยดูแล้วมันไม่น่าจะมีอะไรปราบผีตัวนี้ได้เลยอะหวังว่าภาคนี้เขาจะเล่าอะไรที่มันมากขึ้นจากภาคแรกนะครับ รอดูแล้วกัน เพราะรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราจะไปดูแน่นอน เรารู้สึกว่าเราดูภาคหนึ่งแล้วเราชอบนะ ถึงแม้ว่าตอนจบอาจจะงงๆนิดๆ แต่ว่าบอกเลยว่าน่าดูมากเรื่องนี้ ใครเคยดูภาคแรกมาแล้วก็คอมเมนต์มาบอกได้นะว่าแบบสนุกหรือว่ารู้สึกงง แล้วใครที่จะไปดูภาคสองเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ส่วนหนังเนี่ยมีกำหนดฉายในไทยวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะครับ สุดท้ายเนี่ยก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย